อยู่เก่าอยู่นั่นเนี่ยมันก็มันจะมีสองตีก็ตีตีนั่นมันเป็นทาง แต่กับพ้นเหมือนกัน แต่มันจะ
เพราะกลัวมันแบบว่าผ่านนี้ผ่านนึกอยู่
บ่ผ่านไง คืออันโก้งแหลกมันบ่ผ่านไง
อืม
มันมีสองระหว่าง สายแรกนี่จะ
นี่เราจะไปไหนครับ
ไปสกาดครับ
สกาด สกาดนี่เป็น
โดยผ่านเส้นทาง
อำเภอสกาดหรือว่าหมู่บ้านสกาด
หมู่บ้านครับ
หมู่บ้านสกาดอยู่ในอำเภออะไรครับ
เป็นหมู่บ้านสกาด อ่าอยู่ในเขตอำเภอปัวกับบ่อเกลือครับ
อ๋อ
ซึ่งผมยังไม่เคยไปเหมือนกันก็เป็นครั้งแรก
กลางๆระหว่างปัวกับ
เจ้าถิ่นก็ยังไม่เคยไปใช่ครับ
บ่อเกลือนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ทางที่เราผ่านมาคลาสสิกเหลือเกินนะครับต้นสัก สองข้างทางนะครับ
เส้นทางที่เรากำลังไปนี่คือเป็นเส้นทางไปอำเภอสันติสุขครับ
อำเภอสันติสุข
ใช่ครับ
ซึ่งนี่แหละครับที่ประเทศไทยตามหาอยู่ทางไปสันติสุขนี่แหละครับ
ใช่ครับ
<laughs> อยู่น่านนะครับ โอเคครับหยุดการถ่ายทำไว้เท่านี้ก่อนเนื่องจาก แบตหมดครับผม เอาเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยกาแฟคุ้มเวียงพิงเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่กิ่วม่วง
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับขณะนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข หมายเลขอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอสันติสุข นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปนู่นนะไปปัวไปนาน้อยไปบ่อเกลืออะไรเหล่านั้นนะครับ ถนนก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหนี่ชันมากเลย
ใช่
นะครับ เราจะไปแวะ
ต้องเหยียบสูงขึ้นไป
แวะทานกาแฟที่ร้านอะไรนะ
วิวกิ่วม่วงครับ
วิวกิ่วม่วงกิ่วนี่ภาษาเหนือประมาณไหนครับพี่
กิ่วคือเหมือนแบบถ้าแปล
เอวกิ่วงี้ไหม
กิว เอลกิวเออแบบ slender ปะ
อ๋อ slender ประมาณนั้นใช่ไหมเออเหมือนกันเนี่ยทั้งนั้น
อันนี้วิว
อีสานก็กิ่วก็เหมือนกัน
เอออันนี้ก็คือวิว slender
วิว slender
วิววิว slender ม่วง
<laughs> อาจจะเป็นช่องกิ่วกิ่วของภูเขาไง
เออใช่
ใช่ไหมในบ้านกิ่วม่วงนี่ถึงแล้วบ้านกิ่วม่วง
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ไม่ค่อยไม่เคยได้ตีความเท่าไหร่นะ แต่
นะครับไม่เคยมีใครถามนะ
เนี่ยไม่เคยถาม
ไม่ผมไม่รู้จะถามไปทำไมก็ไม่รู้นะ งงเกลียเหมือนกันนะครับ
วิวกิ่วม่วง
วิวกิ่วม่วงนี่มีวัดนะครับขวามือ
เราอาจจะแปลความหมายผิดก็ขอประทานอภัยสำหรับผู้ที่รู้อ่า
อภัย ชาวเหนือด้วยนะครับผู้ที่สันทัดกรณี
ใช่ครับ
แพ้ไปเลยครับไม่มีใครดูเราหรอก <laughs> นะครับตอนนี้เมมก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ
โอ้ถ่ายไปแค่
แค่วัดภูมินทร์
วัด แต่แต่ว่าตรงนั้นก็หลายจุดนะที่เราไปนะฮะ
หลายจุดใช่ครับ
สี่ห้าจุดได้ครับ
เราอยู่เก้าสิบกิกไม่เต็มง่ายหรอกพูดเล่น
โอ้โห ต่อไป
จากร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดนะ
เก้าสิบ
ลานกลางเต็นท์เห็นไหมมันจะมีอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อ
เราก็ไปกางได้ใช่ครับ
เรื่อยๆนะ ตามหมู่บ้านตามอะไรนะครับ
เออใช่ใช่
อันนี้ก็ให้ดูถนนไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยว ที่จังหวัดน่านก็เรียนเชิญนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย วันที่เก้า ธันวาคมหมอกเต็มเลยนะครับ
ธันวาคม
หมอกจนถึงนู่นอ่ะเก้าโมงสิบโมงนี่ก็มีจุดชมวิวโอ้สวยมากเลยฮะ
อันนี้กิ่วม่วงฮิว
โอ้นี่น่าจะแวะเหมือนกันนะพูดถึงว่านะ
อ๋อน่ากิ่วม่วงน่าจะเป็นชื่อจริงๆแล้วแหละครับ
เดี๋ยวข้างหน้าก็มีอีก
อ่านู่นโอ้โหคนเต็มเลยครับวิวกิ่วม่วง <laughs> เราจะได้
คนเต็มรถเต็มเลยนะครับ
ใช่แล้วเราคงจะไม่เราจะได้แวะไหม
แวะแวะดิชมวิววิวสวยมากชมวิวสักนิดนึงฝากมิตรรักแฟนชม
ครับ
นะครับ
แต่ว่า
เราค่อยไปต่อนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมาย
นี่ไหม คันนี้ก็แวะ
คันนี้ก็แวะเหมือนเรานะครับ
หาเส้นทางไม่ได้เหมือนเช่นกัน
มาเรื่อยๆ อ่าฮะ หาที่จอดรถไม่ได้คุยกันจอดดีไม่จอดจอดดีไม่จอดว่า
นี่วิวกิ่วม่วง
อ่าเมื่อกี้เราก็ตามเข้าไปฮะ เพื่อนครับขณะนี้เราอยู่ที่ เดอะวิวกิ่วม่วงนะครับเป็นบ้านกิ่วม่วง ซึ่งมีร้านกาแฟหลายร้านเลยนะครับวิวสวยครับ เรากินกาแฟมาแล้วนะ ที่ ในเมืองนะครับแต่วันนี้เราจะแวะมา ดูวิวนะครับฝากเพื่อนๆนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอสันติสุขนะครับทางไป ทางไปถนนหมายเลขสาม ทางไปบ่อเกลือทางไปปัวนะครับ นักท่องเที่ยวขนาดไม่ใช่วันหยุดนะครับ คนยังเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าวันหยุดจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดูวิวนะครับ ขึ้นไปดูวิว ไปดูวิวครับ
ครับผม ใช่แล้ว
วันนี้ภูเขานู่นเราจะไปนู่นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เมื่อเช้านะทะเลหมอกนะ สาวๆเยอะนะครับ ร้านกาแฟ โทษนะครับ นะครับ ตอนนี้เวลา เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ เที่ยงเที่ยงนะฮะ อยู่ที่ร้าน ร้านอะไรนะครับพี่
วิวกิ่วม่วงครับ
วิวกิ่วม่วงนะครับ ก็จะเป็นวิวของบ้านกิ่วม่วง ทางมาตรงนี้สองสามล้านนะครับ ลักษณะเช่นนี้ นะฮะพามาดูวิว ตรงภูเขาตรงนู้นสวยมากนะครับ
นั่นแหละครับเป็นดอยภูคา
ดอยภูคา
ที่เรา
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะไปนอนในคืนนี้นะครับ
ครับผม
เป็นร้านกาแฟนะครับทำเป็นสองชั้นนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นไปให้คนดูวิวดูอะไรต่างๆนะฮะ แม่เขาเคยมาไหมครับพี่ที่นี่
เคยมาครับ
เคยมาก็แนะนำเรามานะ
กินเบียร์
แม่มากินเบียร์ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่สักรูปหนึ่งก่อน เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเรื่อยๆ นะครับ คลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อน
กินเบียร์สักกระป๋องไหม
เบียร์สักกระป๋องได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะฮะ
เราก็ไปหยิบของเรามาแล้ว
อ๋อเรามากินที่เขา เอามาเปลี่ยนไหมของเราไม่เย็น <laughs> เอามาเปลี่ยน
ไม่เดี๋ยวเราไปสั่งเลยรอคน
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปพี่ เดี๋ยวอ่าน เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ภูเขาก็ถ้ามองไปนี่ก็เป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ ส่วนมาก นะฮะ เสียงได้ยินนะไม่ใช่เสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นเสียงของบิ๊กไบค์นะครับ นะครับ
ว่าเสียงคือตัดหญ้า
อ๋อถ้าช่วงเนี่ยช่วงช่วงนาเขียวๆตรงนี้เขาทำนานะครับ นาขั้นบันไดจะเขียว
เดี๋ยวชะอุ่มพุ่มสวย
เขียวหมดเลยนะ นะครับ เขียวตรงนี้เขียวหมดเลย แต่ว่าตรงนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว ความงามจะลดลงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังงามอยู่ยังสวยอยู่นะครับ นู่นนะดอย ขุนสถานนะครับ ที่เราจะไป
ไม่ใช่
ฮะ
ดอยภูคา
ดอยภูคานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆ มีอีกเป็นสิบคลิปนะครับที่น่านนะครับ <laughs> สวัสดีครับสำหรับคลิป บ้านกิ่วม่วงนะครับ